สวัสดีทุกคนนะครับ FAM Space รีวิววันนี้ผมมากับ microphone ราคาถูกมากครับทุกคนราคาหลักร้อยเท่านั้น แต่ได้ไมค์คุณภาพที่เอาไปใช้งานได้ในระดับแบบ professional เลย วันนี้ผมมากับแบรนด์อะไรครับทุกคนผมมากับ onikuma hoko เอาจริงๆทาง onikuma เนี่ยเขาก็ตั้งชื่อแบบนี้มาแต่ไหนแต่ไรนะครับจากที่ผมได้รีวิวมาหลายๆตัวจากแบรนด์ onikuma นะฮะไม่ว่าจะเป็นคีย์บอร์ดหรือว่าเป็นหูฟังต่างๆนะครับแต่ตัวนี้ที่พิเศษมากๆเลยคือตัว microphone เนี่ยนะครับจากที่ผมรีวิวหูฟังของเขามาหลายๆตัวนะฮะผมจะชูจุดเด่นเลยคือ microphone ก็เสียงดีมากๆและยอดเยี่ยมมากๆนะครับสักทีหนึ่งผมต้องบอกแบบนี้ดีกว่าสักทีหนึ่งที่เขาทำ microphone ตัวแรกของเขาออกมาสักทีนะครับวันนี้จะเป็นยังไงทุกคนจะรู้สึกประทับใจแบบที่ผมบอกไหมสำหรับไมค์ตัวแรกจาก onikuma ลองไปชมกันนะฮะเริ่มจากจุดเด่นกันก่อนเลยนะครับทั้งตัวสเปคแล้วก็จุดเด่นต่างๆมีอะไรยังไงบ้างจุดเด่นอย่างแรกเลยตัวนี้เป็น microphone Type C ยู เอส บี Interface นะครับใช้งานสะดวกมากๆขนาดเล็กกระทัดรัดแต่ว่าทรงพลังมากๆพลังเหลือล้นนะครับที่สำคัญเข้ามาพร้อมกับขาตั้งแล้วก็ pop filter นะครับปกติแล้ว pop filter ที่มีมาให้ก็จะเป็นอันโตๆใช่ไหมครับแต่ตัวนี้เขามีฐานที่ใส่มาพร้อมกับตัวขาตั้งมาให้เลยซึ่งถือว่ายอดเยี่ยมมากๆนะครับไม่ต้องไปประกอบอะไรให้ยุ่งยากเลยแกะออกจากกล่องตั้งเสียบใช้งานได้เลยถือว่าสะดวกมากๆพิเศษมากๆเลยเขาจะมีปุ่มสำหรับ Touch Button มาให้ตรงนี้พิเศษยังไงครับทุกคนบางคนเคยใช้ microphone จะเป็นแบบหมุนเอาเปิดปิดเอาเป็นปุ่มแบบว่าปุ่มที่ออกมาจากตัวไมค์นะครับแต่ตัวนี้เขาจะมีปุ่ม Touch แบบ touch เบาๆแบบโอ้โหมันเยี่ยมมากราคาหลักร้อยแต่ให้เทคโนโลยีแบบ Touch Button มาให้ด้วยถือว่าเยี่ยมมากๆนะครับแล้วรายละเอียดตัวสเปคของเขาจุดเด่นของเขาเป็นยังไงบ้างตัวนี้รับเสียงเป็นรูปแบบ Single Directional นะครับรับเสียงด้านเดียวและการรับเสียงของเขาตัวนี้ Frequency อยู่ที่ ยี่สิบ เฮิรตซ์ถึง สองหมื่น เฮิรตซ์ด้วยกันและการ support ส่วนนี้ระบบปฏิบัติการที่รองรับใช้งานได้ทั้ง Mac แล้วก็ พี ซี นะครับใช้งานได้หมดเลยใครจะเอาไปใช้งานกับ Mac ตัวนี้ไม่มีปัญหานะฮะสีที่วางขายในท้องตลาดตัวนี้จะมีสีเดียวเลยนะครับคือสีดำผมคาดว่าในอนาคตเนี่ยทาง onikuma ก็น่าจะทำตัวสีขาวออกมาแล้วผมว่าน่าจะฮิตพอสมควรเลยเพราะว่าจากที่เห็นหูฟังหลายๆตัวหรือว่าคีย์บอร์ดต่างๆนะครับเขาจะเน้นย้ำเรื่องสีมากๆและทำสีออกมาได้หลากหลายมากๆสำหรับ onikuma นะครับและการรับประกันตัวนี้รับประกันถึงสองปีเต็มจาก onikuma นะฮะสิ่งที่เขามีมาให้มีอะไรบ้างนะครับนั่นก็คือตัว microphone นั่นเองบวกกับสายตัวนี้มีสาย Type C ยู เอส บี มาให้หนึ่งเส้นและคู่มือการใช้งานตรงนี้ใครไม่เคยใช้งานตัว microphone ที่เป็นรูปแบบ ยู เอส บี แบบนี้สามารถเปิดอ่านคู่มือการใช้งานกันได้นะฮะถัดมาเรามาชมในส่วนของ Design การออกแบบและวัสดุการออกแบบของเขากันบ้างนะครับว่ารูปแบบการใช้งานของ microphone ตัวนี้ออกแบบมาเป็นแบบไหนและวัสดุเป็นยังไงบ้างนะครับอย่างที่บอกไปตั้งแต่ตอนต้นนะครับว่าชนิดของ microphone ตัวนี้เป็นรูปแบบ microphone ยู เอส บี นะครับหน้าตาของเขาเนี่ยขนาดเล็กมากๆถ้าเทียบกับ microphone ชนิดเดียวกันในท้องตลาดณปัจจุบัน ขนาดใหญ่มากๆนะครับณปัจจุบันนี้ microphone เยอะแยะมากมายให้เลือกเลย แต่ onikuma ทำมาตัวแรกเนี่ยทำมาแตกต่างขนาดเล็กนะครับกระทัดรัดพกพาไปไหนมาไหนได้สะดวกนะฮะแล้ว microphone ตัวนี้เหมาะกับใครนะครับเหมาะสำหรับคนที่กำลังมองหา microphone ราคาไม่แรงนะครับแต่คุณภาพเกินราคาไมค์ตัวนี้เอาจริงๆราคาแค่หลักร้อยเท่านั้นอย่างที่ผมบอกนะครับสายประหยัดมีงบจำกัดเนี่ยตัวนี้ตอบโจทย์แน่นอนนะครับราคาไม่ถึงหลักพันผมว่ามันพิเศษมากๆเลยนะครับในปี สองพันยี่สิบสอง ที่ผมรีวิว microphone มาทั้งหมดเนี่ยนะครับถือว่าเป็นตัวส่งท้ายปีที่ค่อนข้างโดดเด่นมากๆนะครับสำหรับ onikuma ตัวนี้ทำมาดีมากไฟสัญญาณบอก status ต่างๆ ตัวนี้จะอยู่ในส่วนของด้านหน้าของ microphone นะครับ เปิดปิดการใช้งานจะมีไฟสัญญาณบอก พร้อมกับพอร์ตการใช้งานตัวนี้เป็นรูปแบบพอร์ต ยู เอส บี-C นะครับ เสียบแล้วสามารถใช้งานได้เลยนะฮะ จุดสำคัญที่ผมข้ามไปไม่ได้เลยคือส่วนของ Touch Button นะครับที่เขามีมาให้ ปกติ microphone ทั่วไปที่เราเห็นในท้องตลาดจะเป็นปุ่ม ที่เราจะต้องกดสวิตช์เอานะครับ แต่ตัวนี้เป็นรูปแบบ Touch Button ก็คือเราแตะเบาๆเลยนะครับในการเปิดปิดตัว microphone หรือ mute microphone นั่นเองนะครับ สามารถกดเปิดปิดได้เลยโดยการสัมผัสเบาๆที่ปุ่ม ก็สามารถใช้งานได้เลยถือว่าสะดวกมากๆสำหรับผมเอาส่วนตัวนะจากคนที่รีวิวมาหลายๆตัวเนี่ยราคาหลักร้อยแต่ได้ฟังก์ชันแบบนี้มาผมว่ามันเท่มาก แล้วมันคุ้มค่ามากๆนะครับแล้ววัสดุของเขาเป็นยังไงนะครับสำหรับ microphone ตัวนี้เป็นพลาสติกทั้งหมดแล้วก็ตัวอลูมิเนียมในส่วนของตัว microphone นะฮะสำคัญมากๆตรงนี้ขาดไปไม่ได้เลยตัว microphone จะสามารถถอดออกถอดเข้าได้ครับทุกคนเมื่อไม่ต้องการใช้งานกับตัวขาตั้งที่เขามีมาให้ และส่วนของด้านล่างของ microphone จะ support สกรูนะครับที่เป็นรูปแบบ ห้าต่อแปด ใครจะเอาไปใช้งานกับแขนจับจอตัวอื่น หรือขาจับตัวอื่นเนี่ยสามารถใช้งานได้แน่นอนแล้วก็เช็คสกรูด้วยนะครับว่าใช้งานได้ไหมนะฮะต่อมาเราลองไปฟังเสียงกันดีกว่านะครับสำหรับ onikuma hoko ตัวนี้นะฮะว่าเสียง microphone ของเขาจะเป็นยังไงจะตอบโจทย์กับทุกคนไหมตามสไตล์ช่องเรานะครับเป็นธรรมเนียมเลยนะครับออกแบบมาแบบไหนการใช้งานเป็นยังไงรูปแบบเสียงเป็นยังไงเริ่มตั้งแต่การพูดปกติการ mix mastering ทำออกมาได้ดีขนาดไหนลองไปฟังกันนะฮะทุกคนได้ยินเสียงกันชัดเจนไหมครับนี่คือเสียงจาก microphone onikuma hoko เค หกสามศูนย์ ตัวนี้แหละนะครับรู้สึกว่าเสียงประทับใจกันไหมครับผมบอกเลยนะฮะเอาระยะ microphone ไกลขนาดนี้ทุกคนยังได้ยินชัดขนาดนี้มันคุ้มค่ามากๆนะทุกคนราคาหลักร้อยจริงๆตัวนี้นะครับน่าสนใจมากๆต่อมาเรามาลอง test ในส่วนของ button กันบ้างนะครับว่ามัน touch ได้อย่างที่ผมบอกไหม mute microphone นะฮะ เมื่อกดกลับมาเนี่ยกลับมาแล้วนะครับกดแบบใช้งานง่ายมากๆไม่ต้องไปกดปุ่มอะไรให้ยุ่งยากนะครับเลเวลตัวนี้นะครับ volume เนี่ยไม่ต้องไปปรับเลยนะครับเพราะเขาสามารถเสียบแล้วสามารถใช้งานได้เลยสำหรับ microphone ตัวนี้ต่อไปเราไป test ในส่วนของการร้องเพลงกันบ้างนะครับก็คือ voice นั่นเองนะครับไม่ว่าจะเป็นการ mix และ mastering ร่วมกับตัวดนตรีเนี่ยตัว microphone จะเพิ่มศักยภาพตัวเองได้ดีขนาดไหนลองไปชมกันนะฮะ
อย่ามาเล่นกับไฟ ร้อนร้อนจะไม่ดี ฉันกลัวจะไม่ปลอดภัย Just stay away from me เธอเข้ามาเล่นเล่นกับใจ แบบนี้ก็ไม่เอา 'cause I'm a bad boy bad boy เอ้ยเอ้ยอย่ามาเล่นกับไฟ ร้อนร้อนจะไม่ดี ฉันกลัวจะไม่ปลอดภัย Just stay away from me เธอเข้ามาเล่นเล่นกับใจ แบบนี้ก็ไม่เอา 'cause I'm a bad boy bad boy เอ้ยเอ้ยอย่ามาเล่นกับไฟ ร้อนร้อนจะไม่ดี ฉันกลัวจะไม่ปลอดภัย Just stay away from me เธอเข้ามาเล่นเล่นกับใจ แบบนี้ก็ไม่เอา 'cause I'm a bad boy bad boy เอ้ยเอ้ย
ราคาของ microphone ตัวนี้ทุกคนฟังแล้วจะอึ้งนะครับผมเพราะว่าราคาของ microphone ตัวนี้อยู่ที่ เก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้น คิดดูว่าได้ฟังก์ชันการใช้งานของ microphone ที่จัดเต็มขนาดนี้แต่ราคาแค่ เก้าร้อยเก้าสิบ บาทครับทุกคนถือว่าคุ้มสุดๆนะฮะ microphone ราคาแค่หลักร้อยแต่ได้ฟังก์ชัน Touch Button ที่ไมค์ตัวอื่นเนี่ยตอนนี้ยังไม่มีให้เห็นเลยนะครับจากที่ผมได้รีวิวมา แล้วจากการทดสอบทุกคนลองเอาไปพิจารณากันได้สำหรับผู้ที่จะเริ่มต้นมาจับ microphone ที่เป็นรูปแบบ ยู เอส บี Condenser แบบนี้ผมว่าเหมาะสมมากๆ ที่จะมี microphone สักตัวไว้ใช้งานบนโต๊ะได้อย่างมั่นใจ สามารถสั่งซื้อกันได้นะครับ ลิงก์และรายละเอียดทุกอย่างผมแปะให้ด้านล่างหมดแล้วในส่วนของ description สำหรับ onikuma hoko ตัวนี้นะฮะ สั่งซื้อกันได้เต็มที่ สุดท้ายอย่าลืมนะครับกด subscribe ผมด้วย ขอบคุณสำหรับการรับชมครับ